อันนี้มาครั้งแรกนะครับ
ใช่ค่ะเพิ่งมาครั้งแรก
มาจากปทุมธานีนะครับท่านผู้ชมนะฮะมาครั้งแรก มีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ มาวันนี้เห็นมีการจัดงานครบรอบให้กับคุณแตงโมนะฮะครบรอบ1เดือนมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะฮะ
ค่ะ ดีใจค่ะมีคนรักพี่โมเยอะแยะเลย
นะฮะ
ค่ะ
แล้ววันนี้จากที่เราดูเนี่ยฮะเราเคยดูติดตามข่าวใช่ไหมครับติดตามข่าวว่าจะมีดอกไม้กองแบบ
เคยค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่เป็นระเบียบนะตอนนี้ก็มีแฟนคลับนะจิตอาสามาจัดกันให้แบบว่า
ใช่ ค่ะ
เรียบร้อยนะฮะ
เรียบร้อยมากค่ะสวยมาก
สวยนะฮะวันนี้มีไวนุ่งไวนิลเป็นยังไงฮะมีภาพไวนิล
ใช่
backdrop สวยๆให้ถ่ายรูป
สวยค่ะสวยมากดีใจค่ะดีใจมาก
นะฮะมา
น่ารักค่ะ
นะฮะอันนี้ก็เป็น
มีคนรักพี่โมมาก
ส่วนหนึ่งของแฟนคลับแตงโมนิดานะฮะ
ค่ะ
แฟน Tangmo Nida ที่ give the flower one month anniversary นะฮะ แล้วก็ เราติดตามข่าวนะตั้งแต่วันติดตามข่าวเนี่ยมีความเครียดระดับไหนฮะหลังจากว่าหายเครียดระดับเครียดเลยใช่ไหมฮะ
เครียดมากค่ะเครียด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 มากค่ะ
นะวันแรกนี่คือเครียดเลยนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นก็ติดตามข่าวมาตลอดนะ
ตามตลอด
นี่ก็ครบรอบ1เดือนนะเร็วเลยนะ
เร็วมาก
ลบเร็วมาก แล้วก็
อยากให้พี่โมได้รับความยุติธรรมเร็วที่สุด
นะ she said justice for แตงโมนะฮะแตงโม for แตงโมนะ justice นะ แล้วก็ สั้นๆนะฮะให้ ฝากถึงคุณแตงโมนะฮะ ตรงนี้จุดที่ ตรงจุดนี้คุณแตงโมน่าจะรับรู้นะฮะ
ค่ะ อยากให้ พี่โมได้รับความยุติธรรมเร็วที่สุดนะคะขอให้คดี จบลงเร็วๆขอให้ได้รับความยุติธรรม สู้ๆนะคะนางฟ้า
นะครับ She said justice for แตงโม or the finish the meeting police proof แล้วก็ นางฟ้านะ the angel นะ the angel fighting she say นะ โอเคขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรนะฮะเดี๋ยวจะเรียกถูก
ชื่อหนิงค่ะ
คุณหนิง
ค่ะ
ขอบคุณคุณหนิงมากนะครับที่มาให้เราสัมภาษณ์สั้นๆสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอภาพนิ่งก่อนเพราะว่า